สำหรับมัลติมิเตอร์ดิจิตอลตัวนี้นะครับเป็นแบบออโต้นะครับใช้งานง่ายมากนะครับ นี่ครับเราไม่ต้องไปกดปุ่มอะไรเลยนะครับ ก็มีไฟ แอล อี ดี มาให้ในตัวนะครับนี่ครับกดแช่ไว้มันจะเปิดแล้วก็ปิดนะครับ มาลองวัดไฟบ้านดูนะครับอันนี้เสียบเข้าไปเลยครับไม่ต้องกดอะไรนี่ครับก็จะขึ้นไฟ สองร้อยสามสิบกว่าโวลต์นะครับนี่ไฟบ้าน แค่นี้เองครับแค่จิ้มลงไปสายไหนก็ได้ครับสลับได้ ต่อไปก็มาวัดแบตเตอรี่ดูนะครับยี่สิบโวลต์นะครับตัวนี้ ก็ใส่ตามขั้วบวกขั้วลบไปเลย นี่ครับก็ขึ้นมาประมาณยี่สิบนะครับนี่ครับไม่ได้กดปุ่มอะไรเลยนะครับแค่จิ้มเข้าไปก็ขึ้นแล้วนะครับมาวัดค่าโอห์มครับต่อไป นี่ครับถ้าค่าโอห์มต่ำกว่าห้าสิบมันจะขึ้นมีเสียงนะครับแล้วก็มีไฟสีเขียวขึ้นมาแบบนี้นะครับ สามารถเปิดไฟได้เวลากลางคืนนะครับก็จะมีไฟให้ด้วยนะครับนี่ครับ ใช้งานง่ายมากครับตัวนี้เล็กๆกระทัดรัดนะครับ มีติดบ้านไว้ก็เอาไว้ใช้งานได้สะดวกมากครับตัวนี้ไม่ต้องกดปุ่มอะไรเลยก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็จะมีที่ใส่ถ่านนะครับก็เป็นถ่าน สาม เอ นะครับนี่ครับสองก้อนแค่นี้เองนะครับ การใช้งานก็ สะดวกมากครับไม่ต้องยุ่งยากอะไรครับมัลติมิเตอร์ดิจิตอลแบบออโต้นะครับ ผมจะแปะตะกร้าไว้ให้นะครับเผื่อสนใจสินค้าตัวนี้นะครับ